ที่บอกว่ารักกันดีระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย วันนี้เอาเข้าจริงๆ นะครับหัวเขาอาจจะรัก หรือไม่ผมไม่รู้บรรดาที่อยู่ใต้ลงมาเนี่ย นะครับเขามีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจน นะมีการงัดข้ออย่างชัดเจนคำที่พูดว่ามันจบแล้วครับนายเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยมันกำลังจะใกล้เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เอาสั้นๆสัก30 นาทีไอ้สั้นของผมนะเอาการเมืองอะในช่วงสงกรานต์ พี่ตู่จตุพรแก ไปสุดแล้วอันนั้นไปสุดแล้ว กับพี่ไทยกรไปสุดแล้ว <laughs> รู้จักกันครับนับถือกันแต่ไม่ได้ไปร่วมนะ ไม่ได้ไปร่วมเพราะผมงานผมก็เยอะนะครับ พูดเถอะการเมือง <laughs> โอ้ยอยากฟังคอการเมืองขึ้น เขาจะจับผิดมาผิดคนไหมสตง.เอาเรื่องการเมืองนะครับนะคือไม่ได้เป็น FC ฝั่งไหนนะผมออกตัวก่อนนะถ้าจะให้ผมวิเคราะห์คือผมไม่ได้ฝั่งเพื่อไทยผมไม่ได้ฝั่ง พรรคประชาชนนะถ้าอยากรู้นะเวการเมืองเนี่ยมันเริ่มชัดเจนนะครับเวการเมืองเริ่มชัดเจนมากๆนะผมพูดไปหลายหลายครั้งแล้วนะในเรื่องของการเมืองเนี่ยถ้านักการเมืองบอกไม่อะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่นั่นคือใช่ นะครับอะไรที่ใช่ ถูกต้องคุณให้คิดตรงกันข้ามไว้ก่อนเลย คุณได้คิดตรงกันข้ามไว้ก่อนเลย วันนี้เนี่ย รอยร้าวของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ ไม่มีใครอยากให้เกิด รอยร้าวเนี่ยก่อนที่จะไปตึกสตง.เอาตรงนี้ก่อน อนาคตการเมืองอันใกล้เนี่ย วันนี้มันงัดเขาเรียกว่างัดพลังกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน ผมบอกเลยว่างานนี้เนี่ย นะฝ่ายค้านไม่ได้อยู่ในสมการ นะครับอำนาจทางด้านการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งปี 70 ผมพูดเลยนะ วันนี้ที่บอกว่ารักกันดีระหว่างภูมิใจไทย กับพรรคเพื่อไทย วันนี้เอาเข้าจริงๆนะครับหัวเขาอาจจะรัก หรือไม่ผมไม่รู้นะ แต่ บรรดาที่อยู่ใต้ลงมาเนี่ย นะครับเขามีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจน นะมีการงัดข้ออย่างชัดเจน นะครับไม่มีใครยอมใครเพราะฉะนั้นเนี่ย คำที่พูดว่ามันจบแล้วครับนายเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยมันกำลังจะใกล้เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง มันอาจจะมีคำว่ามันจบแล้วครับนายภาคสองเกิดขึ้น เพราะอะไร เพราะ ทิศทาง ของพรรคการเมืองหนึ่งที่ กำลังจะโต และกลายเป็นพรรคอันดับหนึ่งในอนาคตเนี่ย นะ มันหนีไม่ไกล พรรคภูมิใจไทย ซึ่งพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีการพูดวิพากษ์วิจารณ์กัน นะ ในหมู่นักวิเคราะห์การเมืองกูรูการเมืองนะว่าสมัยหน้านี้พรรคภูมิใจไทยเนี่ย100 กว่าที่นั่งแน่นอน100 กว่าที่นั่งแน่นอน คุณทักษิณเอาอยู่ไหมคุณทักษิณต้องหักน้ำพร้าวด้วยเข่า ก็คือต้องวัดดวง ต้องวัดดวงต้องวัดใจ เกมนี้เป็นเกมวัดใจฮะ ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยต้องดูว่าถ้างัดกันจริงๆเนี่ย ถ้าเราวิเคราะห์กันนะ ว่าเขาไม่ได้รักกันจริงอย่างที่เขาแสดงออกนะ ถ้าเขางัดกันจริง คุณต้องดูว่า วันนี้เนี่ย คุณทักษิณงัดกับใคร คุณทักษิณไม่ได้งัดกับคุณหนูอนุทินนะ แต่คุณทักษิณงัดกับลูกน้องเก่าคือคุณเนวิน อาจารย์ใหญ่นั่นแหละ อาจารย์ใหญ่นั่นแหละ เอาก็ คุณเนวินก็จัดมารอบหนึ่งแล้วนะเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ผมถึงบอกไงฮะ ว่าวันนี้ไม่ได้งัดกับคุณหนูอนุทิน ถึงคุณหนูอนุทินบอกมติพรรค ทุกคนต้องปฏิบัติตามเลขาธิการพรรค ต้องปฏิบัติตามแต่วันนี้มันชัดเจนมากๆนะ สัญญาณในเรื่องของบรรดาลมใต้ปีกของภูมิใจไทยหลายคนเขาไม่ยอมอ่ะ หัวยอมแต่มติพรรคไม่ยอม เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ โอกาสคุณที่จะ ขึ้นเป็นผู้นำขึ้นเป็นจ่าฝูงมันมีคุณจะไม่ขึ้นเหรอครับ คุณจะไม่ขึ้นเหรอ ผมไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์พรรคไหนไม่ดีแต่ผมกำลังจะบอกว่าคนมันแสงมันกำลังจับ มีนักวิเคราะห์การเมืองหลายคนกูรูการเมืองหลายคนวิเคราะห์ การเมืองผิด เยอะแยะมากมายบางคนวิเคราะห์ไปถึงขนาดไหนรู้ไหม ขนาดว่าคุณหนูอนุทินจะโดนปลดจากหัวหน้าพรรค เพราะอะไรขัดเจตนารมณ์ของอาจารย์ใหญ่ คุณคิดว่าคุณหนูอนุทินจะโดนปลดจากหัวหน้าพรรคไหม เอางี้ดีกว่า มาหลุดเรื่องการเมืองได้ยังไงเนี่ย ฮะคุณคิดว่าคุณหนูอนุทินจะโดนปลดจากหัวหน้าพรรคไหม งานเนี้ย1 ปีเลือกหัวหน้าพรรคครั้งหนึ่งถูกต้อง คุณคิดว่าคุณหนูอนุทินจะโดนปลดไหม ในเมื่อ เลขาธิการพรรคหลายคนก็บอกว่าไม่เอา คาสิโนเสรี ฮะ ไม่โดนเพราะคุณหนูอนุทินคือเจ้าของพรรค คุณคิดว่าโดนไหมล่ะ หลายคนก็รู้ว่า คนที่เป็นใหญ่ในพรรคเนี่ย ที่เหนือกว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยก็คือคุณเนวินหรือไม่นะต้องใช้คำว่าหรือไม่นะ นะครับ ไม่งั้นลูกชายเนี่ย ไม่ขึ้นเป็นเลขาธิการพรรคได้นะ เอาสิเอาสิตอนนี้ นะครับ ถูกไหม เพราะฉะนั้นคนที่เป็นพ่อบ้านพรรคเนี่ย บารมีต้องล้นนะครับ ไม่ใช่คับแก้วนะ คือการเมืองใครเล่นการเมืองมาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆพ่อบ้านพรรคเนี่ยใหญ่กว่าหัวหน้าพรรคเสียด้วยซ้ำ สมัยก่อนประชาธิปัตย์คุณก็เห็น ลุงสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการพรรค เป็นไงเสียงดังกว่าหัวหน้าพรรคไหม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอในลักษณะแบบเนี้ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าเจ้าของตัวจริงพรรคเนี่ยหรือคนที่มีอำนาจ เขาเรียกว่าพูดและเสียงดังเนี่ย อาจจะไม่ใช่คุณหนูอนุทิน แต่ถามว่าคุณหนูอนุทินจะโดนไหมไม่โดนหรอกเหมือนคุณทัศวราพูดนั่นแหละ เพราะอะไร นี่พอพูดตรงๆนะเอาแบบตรงๆเลยนะ การเมืองคือการละครนะ การเมืองคือการละคร แต่ผมไม่ได้บอกว่าใครเล่นบ้าง ผมพูดว่าการเมืองการละครแต่คุณทัศวราพูดถูกไม่โดนปลดหรอก การเมืองมันต้องมีลูกล่อลูกชน ในพรรคเนี่ยมันต้องมีคนที่เป็นลูกชน นะ ในพรรคต้องมีคนที่เป็นลูกล่อ คุณเข้าใจไหม ต้องมีสายล่อฟ้าบ้าง ต้องมีคนที่ เจรจาตั้งรับเก่ง แล้วก็มีสายล่อฟ้าโยนหินถามทางไปบ้าง นี่คือ กลยุทธ์ของพรรคการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ย การเมืองคือการละคร นะครับ ทำไมดูรู้เหรอ นักการเมืองเล่นละครไม่เนียนเหมือนกับนักแสดงหรอกครับ <laughs> เพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับ จะเกิดคำว่า มันจบแล้วครับนายภาคสองหรือไม่ พี่น้องลองวิเคราะห์ดีๆ เหลือปีกว่า2ปีปี70การเลือกตั้ง คุณจะได้เห็นเลยว่าวันนี้พรรคที่น่ากลัวที่ขึ้นมานี่เป็นพรรคอันดับ2ของพรรคร่วมรัฐบาลรองจากเพื่อไทยนะ ไม่ได้บอกว่าเพื่อไทยวันนี้ต้องกลัวพรรคภูมิใจไทยนะไม่ใช่นะแต่กรณีพิพาทระหว่าง ภูมิใจไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการ เห็นกันไม่ตรงกันในเรื่องของนโยบาย นะครับทั้งที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลและจับมือกันมาลงเรือลำเดียวกันมาเนี่ย มันเห็นได้ชัดว่าวันนี้ความขัดแย้งเนี่ย ของหัวหน้าพรรคอาจจะไม่มีแต่ในระดับ ลดหลั่นกันมาเนี่ยเขางัดกันเต็มสตรีมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พอมันขึ้นต้นด้วยคำว่าพรรคการเมืองเนี่ยมันก็ต้องฟังมติพรรคถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นทิศทางของพรรควันนี้เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้เพราะฉะนั้นโอกาสคนมันจะโตอะไรก็หยุดไม่ได้ พอมันหยุดไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นนะทฤษฎีการงัดข้อเกิดขึ้น กลายเป็น จากทฤษฎีก็เป็นเรื่องจริงแล้ว มันเป็นเรื่องจริงนะ การต่อรองอำนาจส่วนหนึ่งครับแต่การต่อรองอำนาจไม่เท่ากับการรวบอำนาจครับ <laughs> จริงๆเอ้าคุณลองเป็นผู้นำรัฐบาลเลยคุณจะเอากระทรวงไหนอ่ะ คุณจะกินกระทรวงไหนคุณจะนั่ง ตัดเค้กเอากระทรวงไหนให้ใครอะไรยังไงคุณจะเอากระทรวงไหนคุณทำได้หมดนะ คุณทำได้หมดนะ เพราะฉะนั้นใครไม่อยากเป็นใหญ่ การเมืองก็คือการเมืองครับ ใช่หรือไม่ ส่วนประท้วงพี่ตู่หรือกลุ่ม เขาประท้วงกันในเรื่องของกาสิโนก็ส่วนประท้วงไป นะครับ ก็ประท้วงไปในส่วนนี้ก็ยังไงฮะ มันก็เป็นการงัดกำลังภายในกันในเรื่องของอำนาจ ในสภานอกสภาก็ประท้วงกันไป ในสภาก็เกมก็เห็นกันอยู่ นะครับ เดี๋ยวเด็ก ของพรรคนั้นออกมาพูดเดี๋ยวเด็กของพรรคนี้ออกมาพูดผู้ใหญ่ก็รักกันดี ผู้ใหญ่ก็รักกันดีเด็กมันพูด ชักใบให้เรือเสียก็ว่ากันไป สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อยากให้หลายคนได้สังเกตและก็วิเคราะห์กันนะครับเพราะการเมืองดูกันไม่ยากนะครับ นะครับการเมืองดูกันไม่ยากนะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าไปเชื่อใครเชื่อตัวเองนะ เป็น FC ของพรรคไหนไม่รู้ นะครับการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัว เสพได้แต่อย่าเยอะเกินไป เสพได้แต่อย่าเยอะเกินไป เอาในเรื่องการเมืองจบ พี่โกเมศสวัสดีครับเข้าลงไป ผมจะลงไปสุราษฎร์นะพี่ นะมันมีเคสที่เด็กโดนกระทำชำเรานะครับ นะครับ นะมีชาวบ้านเขาร้องเรียนมานะครับ โดนกระทำชำเรามาตั้งแต่อายุ10 ขวบ นะตอนนี้เดี๋ยวรายละเอียดข่าวอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมเอามาแชร์นะครับ ก็จะเป็นเคสที่ ชาวบ้านขอความช่วยเหลือมานะครับ ก็อยู่ในเขตพื้นที่พี่โกเมศนั่นแหละ นะครับ ต้องอาศัยเจ้าถิ่นอย่างพี่โกเมศ ประสานงานหน่อยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ประชาชนส่วนใหญ่ทำไมถึงชอบคนในรัฐบาลชุดนี้ก็ไม่รู้ทั้งที่รู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไร คือผมคิดว่าการเมืองเนี่ยมันแล้วแต่ความชอบจริงครับพี่ประกัน บางคนก็ชอบแล้วว่าหวังว่าจะบริหารบ้านเมืองแล้วเศรษฐกิจมันดีขึ้นนะอยู่กับความหวังนะคุณไทยอ่ะ สวัสดีคุณหมิวสวัสดีครับ บางแสนฝนตกโอ้โหบรรยากาศกำลังดีเลย นะฮะ เพราะคุณเราอยู่กับความหวังครับพอรัฐบาลเข้ามาเนี่ย พอมาแล้ว แจกเฟส1เฟส2เฟส3เนี่ยมีเฟส4ก็อยู่กับความหวังนะ นี่คือความหวังนะ หลายคนก็ไม่ได้คิดอะไรเขาว่าหวังให้รัฐบาลช่วย นะครับถ้ารัฐบาลช่วยจริง ประชาชนก็ชื่นชมใช่ไหม วันนี้เงินน้ำท่วมภาคใต้ได้กันบ้างยังเนี่ย <laughs> สุราษฎร์ก็ตกนะคะแม้ขโมยอยู่ตรงไหนสุราษฎร์บอกมาเลยเดี๋ยวไปเจอหน่อยแล้วเนี่ยเดี๋ยว ว่าจะกลับสุราษฎร์วันสองวันยังไม่ได้กลับเลยครับติดงานเดี๋ยวพอกลับก็งานเข้าพอกลับก็งานเข้า นะครับ สวัสดีครับ ใช่ไงประชาชนอยู่กับความหวังเงิน 9,000 น้ำท่วมนี่ วันนี้นะ ถ้าเงิน 9,000 เนี่ยเข้าบัญชีนะ โอ้โหรัฐบาลเนี่ยภาคใต้เนี่ยน่าจะได้ <laughs> ที่ดังบ้างนะแต่วันนี้เห็นบอกว่าเงินน้ำท่วมภาคใต้ยังไม่ได้กันเลยไม่ใช่เหรอ ได้กันยัง การดิดก็บ้านผมนี่ว่ะเฮ้ย <laughs> เฮ้ยนี่คนบ้านผมอ่ะ เอาจริง นี่จบจากโรงเรียนกาญจนดิษฐ์มานั่นน่ะ วันนี้คุณเจอคนบ้านเดียวกันนั้นนะ ประชาชนส่วนใหญ่ทำไม สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ แล้วเงินน่ะน้ำท่วมได้หรือยัง ก็ เขาบอกไม่ได้ไหมเหรอ เห็นเขาไปประท้วงศาลากลาง <laughs> ตายผมว่าคนที่โดน วิพากษ์วิจารณ์น่าจะเป็นผู้นำท้องถิ่นนะ น่าจะเป็นสสนะสสปุ้ยโคราชใช่ไหมอดีต รัฐมนตรีอุตสาหกรรมเนี่ยก็โดนยับเหมือนกันเนี่ยใช่ไหม ไม่ได้สักที คุณเจิดบอกไม่ได้เลย เฮ้ยทำไมมันช้า นี่นายกรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย นี่ฐานคะแนนเสียงนั้นเลยนะภาคใต้เนี่ยนะ ประสานมหาดไทยคุณหนูอนุทินทำไมหน่วงอะ ยังไม่ได้จริงเหรอ เฮ้ย ครึ่งปีแล้วนะ อดแล้วค่ะ <laughs> ที่ภาคใต้นี่ สุราษฎร์นี่ท่วมกันระเนระนาดเลยนะ สุราษฎร์นี่ท่วมระเนระนาดเลยนะตอนนั้นอ่ะ ผมยังชมนายกเลยบอกออกมาตรการ เท่าไหร่นะสาดไปแล้ว 3,000 กว่าล้านเหรอหรือไง เฮ้ยเยียวยาเร็วชิบเป๋งเลยผมก็บอกว่านายก active ดีนะ เฮ้ยเงิน 9,000 เนี่ย มันท่วมเนี่ยยังไม่สิ้นอาทิตย์เลยนายกบอกเฮ้ยวันนี้อนุมัติงบแล้ว นี่ป่านนี้ยังไม่ได้อีกเหรอฮะนะ ประชาชนเลือกไม่ขาดก็จะได้แบบนี้แหละค่ะ เฮ้ยนี่จริงเหรอเงิน 9,000 ไม่ได้นี่หนักนะนี่เลยมาหลายเดือนแล้วน้ำท่วมแล้วท่วมอีกหลายรอบแล้วนะ เอาแล้วนายกเขาว่าไงอ่ะนายกอ่ะ นายกอบต. นายกเทศบาล นายกรัฐมนตรีเลยอ่ะ นายกรัฐมนตรีรู้หรือเปล่าเนี่ย คุณหนูอนุทินรู้ป่ะเนี่ย มัวแต่คุยเรื่องสตง. <laughs> นะครับ ยังไม่ได้สรุปยังไม่ได้ภาคใต้ยังไม่ได้ 9,000 หนักแล้วหนักแล้วจริงๆเพราะเงิน 9,000 ควรมาเร็วกว่าเงิน 10,000 นะ เฮ้ยฝากบอกนายกหน่อยสิ ฝากบอกนายกหน่อยสิ เฮ้ยนายก เงิน 9,000 ยังไม่ได้กันเลยครับ ไหนบอกเยียวยาแล้ว ตอนนี้นาสารกำลังท่วมอยู่เลยครับวันนี้นาสารท่วมแล้วรอบที่เท่าไหร่แล้วเงินเยียวยายังไม่ได้ครับนายก ฮะ อ๋อนายกไปเล่นสงกรานต์อยู่ ต้องสะกิดแล้วครับ นายกเล่นสงกรานต์กับคุณพ่ออยู่ ไม่ว่าง <laughs> นายกเขาอาจจะรู้แล้วเขาอาจจะโปรเซสแล้วแต่ช้าหน่อยไหม นี่ต้องให้ความเป็นธรรมนายกนะ แต่สักพักใหญ่แล้วนะครับที่บ่นกันว่าไม่ได้เนี่ยนะ นาสารก็ไม่ได้นครมีไหมเพื่อนนคร FC นครมีไหมเอาแสดงตัวหน่อยครับ FC นคร มีไหมฮะเงิน 9,000 อ่ะ นี่ถ้าไม่ได้นี่รอบหน้าตกอีกเนี่ยทบเลยนะรัฐบาลเป็นหนี้ประชาชนแล้วนะ ทบอีก 9,000 18,000 นี่เป็นหนี้ประชาชน 18,000 เลยนะ รัฐบาลนะ เอาไงอ่ะ นายกฝากด้วยนะครับ ภาคใต้นะครับ พลาดจากถนนพระราม2ลงมา เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ระนอง นครศรีธรรมราชนะครับ ไปพัทลุงตรังหาดใหญ่นี่ก็ยังไม่ได้ 9,000 นะครับ นี่ผมฝากให้ทุกจังหวัดเลยเห็นไหม เห็นเขาบ่นว่ายังกันนะคะทั่วหน้าเลย โอ้ยฐานเสียงกระจุยกระจายเลยครับท่านนายกครับเพื่อไทยครับ นี่คุณต้องรีบแล้วเนี่ยคุณหนูอนุทินเนี่ย นะ น่าสงสารนะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยบ้านพังเป็นแถบๆเลย นะครับ บ้านพังเป็นแถบๆไปถามนายกอบต.นายกอบต.ก็ปัดไปปัดมาไปถามผู้ใหญ่บ้านก็ปัดไปปัดมาไปถามกำนันก็ปัดไปปัดมาหรือไม่ ไม่รู้ไงก็เนี่ยถามนี่ไง ก็ถามว่า กำนันปัดไปปัดมานายกปัดไปปัดมาหรือไม่ผมไม่รู้ไง เพราะพวกนี้เขาคงไม่รู้หรอกเขารอรับคำสั่งอย่างเดียวจากรัฐบาลรัฐบาลออกคำสั่งมาเงินมาเขาก็พร้อมแจกแต่ถ้าเงินไม่มา นายกเขาก็ทำงานไปไม่เป็นเหมือนกันนะ หมายถึงนายกอบต.นะหมายถึงผู้ใหญ่บ้านนะ หมายถึงกำนันนะเขาก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ เราก็ต้องรอคำสั่งรองบไง ตั้งงบแล้วแต่ไม่ยอมจ่ายอันนั้นก็อีกเรื่องนึงต้องไปเขกบาลคนที่ไม่ยอมจ่าย นะครับ ใครอะ เอามาพูดสิเดี๋ยวประจานให้ฟังเลยใครที่ว่าที่มันงบมาแล้วมันกักงบนี่วะเฮ้ย นะ หน่วยงานไหนอะ รายงานมาหน่อย report มาหน่อยเนี่ย นะครับ เดี๋ยวจะเป็นโทรโข่งลำโพงวัดให้ นะครับ เขตพื้นที่ไหนอะไรยังไง เอาฝากนายกรัฐมนตรีเลยนะครับ นายกรัฐมนตรีนะ ต้องเร่งแล้วแหละเพราะมันช้ามากแล้ว เงิน 9,000 เนี่ยนะครับมันติดคอคอดอยู่ตรงไหนนายกต้องไปทะลุทะลวงนะ วันนี้เนี่ยคุยกับทรัมป์ก็ส่วนหนึ่ง นะ แก้ไขปัญหาน้ำท่วมคาราคาซัง 9,000 ก็ส่วนหนึ่ง นะครับช้าไม่ได้ด้วย นะครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะช้าไม่ได้ด้วยนะ นี่คุยกันในเรื่องของการไปเจรจาในเรื่องของเศรษฐกิจกับทรัมป์เนี่ยนี่ยัง เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากนะ ไม่รู้ออกลูกผีลูกคนใช่ไหม หลายคนถามนะทำไมนายกไม่ไปเอง พูดยากว่ะเฮ้ย พูดยากเลยไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์จริงนี่ประเทศอื่นนี่ผู้นำก็ไปเองหมดทุกประเทศ ไปคุยกับทรัมป์เลยนะ คุณไม่ได้ไปคุยกับภารโรงทรัมป์นะ ผู้นำต้องคุยกับผู้นำถึงจะรู้เรื่องแมนเดต นี่ส่งใครไปส่งพี่ชัยไปสองพี่ชัย พี่ชัยดาบหักกับพี่ชัยดาบไม่หัก ก็ต้องให้กำลังใจครับ ผมแซวเล่นแค่นั้นแหละ แต่ผมเพียงแต่ออกความคิดเห็นส่วนตัว ว่าประเทศอื่นเนี่ยก็ส่งผู้นำเข้าไปประเทศเราเนี่ยทำไมไม่ผู้นำเราไม่ไปเอง เขาคงมีเหตุผลเขาคงทำงานกันเป็นทีม แยกกันทำงานก็ว่ากันไปผมคิดในแง่ดีนะผมคิดในแง่ดีนะ ส่วน อะไรยังไงผมไม่รู้ บทสรุป จะออกมาเป็นยังไงผมไม่รู้ คุณไม่ได้ไปคุยกับภารโรงของทรัมป์นะเว้ย ชื่อชั้นทรัมป์เนี่ยแม่งมัน ลูกบ้าลูก เดือดมันเยอะนะเพราะฉะนั้น ชั้นเชิงในเรื่องของ เขาเรียกว่าการต่อรองเจรจาการค้าเนี่ยทรัมป์เนี่ย แม่งอยู่ลำดับต้นๆของโลกเลยนะครับ ใครจะไปคุยกับทรัมป์ได้เนี่ย ต้องมีประสบการณ์ในเรื่องของเศรษฐกิจ ระหว่างประเทศมากพอสมควรนะครับ พูดไป ไม่งั้นทรัมป์ วันนี้เนี่ย เคยพูดไลฟ์ไปหลายรอบแล้วว่าทรัมป์เนี่ยนะดาบที่หนึ่งเขาลงดาบไปแล้วเดี๋ยวจะมีดาบที่สองที่สามตามมานี่ ดาบที่สองที่สามกำลังจะตามมาแล้ว แล้วภาษีเนี่ยไม่ใช่ขึ้นแค่ 36% ของประเทศไทย นะครับ มันมากกว่า 36% เขา concern กันมาแล้วนะบวกภาษีนั่นบวกภาษีนี่เยอะแยะมากมายเลยนี่สาหัสสำหรับประเทศไทยตลาดที่เงียบเหมือนกับป่าช้ากำลังจะเงียบหนักไปอีก
Music.